สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พีรพลนะครับลงสนามเป็นเกมแรกเรียบร้อยนะครับในการเล่นฟุตบอลอาชีพที่ญี่ปุ่นสำหรับทางด้านของเมสซี่เจนะครับลงเล่นในฟุตบอลถ้วยก็คือเจลีกคัพคือทีมของเจก็คือซัปโปโรต้องบุกไปเจอโอซาก้าโอซาก้าคือทีมอันดับที่ 1 ของญี่ปุ่นนะครับนัดแรกทีมของเจตอนนั้นเจยังไม่มาแพ้ในบ้าน0-2 เท่ากับว่าถ้าเกิดเจและซัปโปโรจะเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายจะต้องบุกไปชนะทีมอันดับ 1 โอซาก้า 3-0 ครับ ซัปโปโรของเจนะครับลงสนามในชุดขาวครับส่วนโอซาก้าทีมเบอร์ 1 ของญี่ปุ่นในชุดชมพูสกอร์รวมนำอยู่ 2 เม็ดนะครับแล้วก็ทาคากิฟูกุมิสึนะครับตัวรุกโขเข้าไปอีก 1-0 เท่ากับว่าสกอร์รวมโอซาก้านำไป 3-0 ครับเข้าครึ่งหลังเจชนาธิปถูกเปลี่ยนตัวลงมานะครับนี่คือเกมแรกอย่างเป็นทางการในบอลอาชีพแดนปลาดิบนี่ครับได้บอลปุ๊บโชว์เลยนะฮะหมุนหลบ 2 นะครับจะให้กับทางด้านทานากะโยนได้แค่เสียวเท่านั้นนะครับวันนี้เดี๋ยวมีทุกช็อตของเจครับนี่ฮะเจมีโอกาสนะครับจังหวะนี้ชูโตหรือว่ายิงเนี่ยนะชูตเนี่ยแหละครับแต่ว่าไปติดบล็อกนะครับของทางด้านผู้เล่นโอซาก้า เจยังคงมีโอกาสอีกนะครับคุณผู้ชมครับจังหวะนี้โกของโอซาก้าเตะมาเจดูดบอลจังหวะนี้แล้วก็แปโด่งใส่พานให้กับเพื่อนนะครับดูสิครับว่าอุเอฮาระจะทำอะไรครับยิงนกออกไปนะครับก็เล่นได้เด่นครับเจครับก็ช่วยทีมไม่ได้นะฮะโอซาก้าชุดชมพูชนะ 1-0 เท่ากับว่าสกอร์รวมโอซาก้าชนะ 3-0 เข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับ